ยินดีต้อนรับกลับสู่อุสคารับเดตแหล่งรวมข่าวสารรีวิวและอัปเดตรถยนต์ล่าสุดของคุณ วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมาให้คุณได้ชม นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว สมรรถนะที่เหนือกว่าและเทคโนโลยีสุดล้ำเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสำรวจความพิเศษทั้งหมดของรถรุ่นนี้กันเลย สิ่งแรกที่สะดุดตาเมื่อมอง Corolla Cross 2025 คือดีไซน์ที่โดดเด่นกระจังหน้าใหม่ที่ดูแข็งแกร่งและทันสมัย ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวบางพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันช่วยเพิ่มความหรูหราและให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยม เส้นสายตัวรถที่คมชัดช่วยเสริมความสปอร์ตและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ พร้อมกับล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยว โตโยต้ายังมีตัวเลือกสีใหม่ที่หลากหลาย รวมถึงหลังคาสีดำแบบทูโทนสำหรับรุ่นท็อป เพิ่มความพรีเมียมและโดดเด่นทุกมุมมอง รับรองได้ว่าคุณจะเป็นจุดสนใจบนท้องถนนอย่างแน่นอน เมื่อเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่กว้างขวางและหรูหรา การออกแบบที่ใส่ใจในรายละเอียดด้วยวัสดุคุณภาพสูง และเทคโนโลยีที่ทันสมัยหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงนำทางหรือโทรออก นอกจากนี้ Corolla Cross 2025 ยังมาพร้อมกับ JBL Premium Sound System ที่มอบประสบการณ์เสียงที่คมชัดและทรงพลัง ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนเสียงเพลงโปรดของคุณจะมอบความบันเทิงตลอดเส้นทาง แผงหน้าปัดดิจิทัลแบบใหม่ให้ข้อมูลที่ครบครันและสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการขับขี่ระยะทางหรือการแจ้งเตือนต่างๆ ส่วนผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่ถูกลืม ด้วยพื้นที่วางขาที่กว้างขวางเบาะที่นั่งปรับเอนได้ และช่องแอร์ด้านหลังที่ช่วยให้ทุกคนเดินทางได้อย่างสบาย หากคุณเป็นสายเดินทางและต้องการพื้นที่เก็บของ Corolla Cross ก็พร้อมรองรับความต้องการของคุณ พื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่พร้อมฟังก์ชันพับเบาะหลังแบบ 60:40 ทำให้สามารถบรรทุกของได้อย่างจุใจ และด้วยประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีในรุ่นท็อป คุณสามารถเปิดปิดได้ง่ายๆ แม้มือจะไม่ว่าง ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross 2025 มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและรุ่นไฮบริดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบไฮบริดของ Toyota ขึ้นชื่อในเรื่องความประหยัดน้ำมันและการขับขี่ที่นุ่มนวล การทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซินทำให้ได้กำลังที่ต่อเนื่องและตอบสนองดีเยี่ยม สำหรับใครที่ชอบลุย Corolla Cross ยังมีระบบ All Wheel Drive ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกถนนลื่นหรือทางลูกรังคุณก็สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจ โตโยต้าไม่เคยละเลยเรื่องความปลอดภัยและ Corolla Cross รุ่นใหม่นี้ก็มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ซึ่งเป็นชุดระบบความปลอดภัยขั้นสูง รวมถึง Adaptive Cruise Control Lane Departure Alert และ Automatic Emergency Braking นอกจากนี้ยังมีระบบ Blind Spot Monitoring และ Rear Cross Traffic Alert ที่ช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์คือเทคโนโลยีอัจฉริยะ Corolla Cross รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air OTA ซึ่งหมายความว่ารถของคุณจะได้รับการอัปเดตใหม่ล่าสุดโดยไม่ต้องไปที่ศูนย์บริการ และด้วยแอปพลิเคชัน Toyota คุณสามารถสตาร์ทรถตรวจสอบระดับน้ำมัน หรือค้นหาตำแหน่งรถของคุณได้ง่ายๆผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเบนซินหรือไฮบริด Corolla Cross 2025 ก็มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ยอดเยี่ยม ช่วยให้คุณประหยัดค่าน้ำมันและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เหมาะสำหรับการเดินทางในเมืองและการเดินทางไกล แล้ว Corolla Cross 2025 เหมาะกับใคร คำตอบคือทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานที่ต้องการรถคันเก่งสำหรับการเดินทางในเมือง ครอบครัวที่ต้องการพื้นที่กว้างขวาง หรือสายลุยที่ชอบออกไปผจญภัย Corolla Cross พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Corolla Cross 2025 รุ่นใหม่นี้ ดีไซน์ใหม่ฟีเจอร์ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมถูกใจคุณหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอุสคารับเดตเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารใหม่เกี่ยวกับรถยนต์ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยและมีความสุขในทุกเส้นทาง